สวัสดีครับ สาระพันคลิปยัง มาต่อกันนะครับเวฟร้อยเอส ปี สองพันอะไร ผมไม่ค่อยจำปีนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วงจรจุดระเบิดนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นวงจรจุดระเบิด เดี๋ยวดูสายไฟที่ขึ้นมานะครับ จากเครื่องยนต์ ก็มันก็จะต่ออ้อมมาตรงนี้แต่ว่าอันนี้ตามอายุก็คงโดนย้ายจุดเดี๋ยวย้ายลอดข้างล่างนะครับ ดูขึ้นมาจากเครื่องยนต์นะครับ เคลอะมากนะครับขูดดินออก เพื่อจะได้เห็น ทำความสะอาดหน่อยจะได้ล้างสีสายไฟให้ดูด้วยนะครับอันนี้คือ สายที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ก็มานี่ มีแค่นี้นะครับ ห้าเส้นนะครับมีสีอะไรมั่งอีกแจ็คหนึ่งเส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างภาษาช่างนะครับเวลาไปสั่งซื้อก็จะมี รถรุ่นนี้มีสี่เกียร์ก็เลยมีห้าเส้นรวมเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ สีสายของไฟเกียร์ก็จะ อีกสีหนึ่งสีไข่สีมันนะครับเอาวงจร จุดระเบิดกล่องสีใดอยู่ตรงนี้ปกติเขาอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ตามอายุขาด นะครับ สายไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์เดี๋ยวต่อไปจะถอดล้อแม่เหล็กให้ดูด้วยนะครับเพื่อเปลี่ยนโซ่ลาลิ้นนะครับ คิดว่า อายุป่านนี้แล้วโซ่ลาลิ้นก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องมีการถอดด้านล้อแม่เหล็กแน่นอนนะครับ สายไฟที่ขึ้นมามีสีขาว จากเครื่องยนต์นะครับเขาก็จะทำแจ็คแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการ service นะครับ สีขาว น้ำเงินเหลือง สีเหลืองสีเขียว แล้วก็ดำแดงนะครับดำแดงดำแดง ดำแดงคือคอยสตาร์ทนะครับอย่างที่พูดคลิปที่แล้วแต่โดนลากสายขึ้นไปข้างบน ไปเสียบที่แจ็คนะครับบังคับ <coughs> ออกแบบ ในการต่อตรงยากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือดำแดงไม่ทราบว่าคลิปที่แล้วเข้าใจไหมนะครับ ดำแดงคือคอยสตาร์ท น้ำเงินเหลืองคือ pulser coil นะครับเส้นนี้ สีขาวคือคอยไฟชาร์จฟินคอยนะครับเส้นใหญ่ๆแสดงว่า ฟินคอยรุ่นนี้ยังออกแบบแยกคอยอยู่นะครับสีเหลือง แสงสว่างนะครับ อ่าสีขาวคือไฟชาร์จสีเหลืองคือแสงสว่าง สีเขียวคือกราวสายดินต่อเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ อ่าให้มัน ให้กาวมันได้ว่างั้นเถอะนะครับกาวก็จะมาลงตรงที่คอยนี่ก็กาวเขียว เขียวทั้งคันคือกราวนะครับ อ้าวมันไปไหนบ้างนะครับ ดำแดงคอยสตาร์ทอ่าเส้นเล็กนะครับเป็นคอย เส้นเล็กเท่า ลวดทองแดงประมาณเส้นผมใหญ่กว่าเส้นผมนิดนึงนะครับ อ่าก็จะวิ่งไปที่ ต่อค่อมที่แจ็คสวิตช์ สวิตช์กุญแจ เฉยๆนะครับตอนนี้กุญแจ on อยู่เดี๋ยวจะลองไฟออกหัวเทียนให้ดูนะครับ กุญแจหายนะครับรถตามอายุกุญแจหายอะไรเปิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพัง อ่านะครับ อ่า ไปแล้วก็วกกลับมามาที่กล่องมาโผล่ที่กล่องเข้าไปอ่าเห็นไหมครับ กล่อง ซี ไอ ก็มีดำแดงเห็นไหมครับ อ่าน้ำเงินเหลือง pulser coil นะครับ pulser coil ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ไม่ได้แวะไหนเลยนะครับ เข้าไปในกล่องเลยนี่ครับน้ำเงินเหลือง เส้นนี้นะครับปลายเล็บนี่ครับ อันนี้เขียวนะครับ ground กล่องซีไดก็ต้องการ ground นะครับ อันนี้ดำเหลือง ดำเหลืองก็คือเมื่อครบองค์ประกอบก็จะออกนะครับ ทั้งเข้าเข้าคือดำแดงคอยสตาร์ทนะครับแล้วก็ pulser coil เข้าไปกำหนดตำแหน่ง ไป trig นะครับข้างในเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็น เอส ซี อาร์ ทรานซิสเตอร์หรืออะไรก็มันจะเป็นวงจรนะครับ อ่าแล้วก็จะต่อสายเข้าไป อ่าไฟที่ขึ้นมาจาก pulser coil สองถึงสามโวลต์นิดเดียวนะครับ อ่าวิธีการเช็ค อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเช็คคอยสตาร์ทเช็คยังไง pulser coil เช็คยังไงนะครับ กรณีที่ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ เส้นนี้ดำเหลืองออกนะครับออกไปไหนออกมานี่ครับ ใกล้ๆนี้เลยนะครับดำเหลืองออกมานี่ปึ๊บไปที่คอยหัวเทียนนี่คอยหัวเทียนนะครับ ส่งไฟมาประมาณร้อยกว่าโวลต์นะครับ แล้วก็จะ แปลงขึ้น ไปกระโดดที่หัวเทียนนะครับ อันนี้คล้ายๆหม้อแปลงแปลงไฟแรงสูงนะครับ สองสามหมื่นโวลต์ โดย ส่งไฟมาจาก กล่อง ซี ดี ไอ นะครับก็คือดำเหลืองนะครับ อีกเส้นนี้ดำขาวนะครับดำขาวมีไว้ทำไมนะครับเขียวกราวนะครับ ดำขาวนี่ก็จะต่อปื๊ด นี่ครับ เข้า เส้นนี้แล้วก็ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับเปิดปิดกุญแจเมื่อไหร่ก็อย่างคลิปที่แล้วนะครับก็จะต่อกับเขียวลงกราวกล่อง ซี ดี ไอ หยุดทำงานนะครับ ไฟก็ไม่ออกหัวเทียนนั่นเองก็คือเอาดำดำขาวเนี่ยไปดับเครื่องกรณีไฟไม่ออกหัวเทียนเนี่ยเราสามารถที่จะ อถอดแจ็ค กุญแจไม่มั่นใจกุญแจกุญแจก็ช็อตได้นะครับ อถอดแจ็ค ที่กุญแจ ก็ไม่ได้ ถอดแจ็คกุญแจแล้วต้องต่อสายดำแดงด้วยนะครับ เพื่อจะลองว่าสวิตช์กุญแจช็อตไหมนะครับ ทำยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เข้าใจต้องขออภัยนะครับถ่ายทำข้างถนนมีเสียงรบกวนเยอะมากนะครับเพราะว่ารถพ่วงก็ยังยังไม่ถอดพ่วง ที่จะเอาเข้าไป ในร้านนะครับยังจอดอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ มีสายอะไรอีก อ่าเดี๋ยวลองไฟให้ดูนะครับตอนนี้ครบแล้วรู้นะครับมันไปไหนมาไหนยังไง อ่าที่ต่อตรงเข้ามาจากเครื่องยนต์เลยก็มีน้ำเงินเหลืองนะครับเขียวก็ต่อลงโครงจากโครงนี่แหละเข้ามาเป็นกราวไปเลี้ยงวงจรในกล่องนะครับ อ่ากล่องไฟหรือกล่อง ซี ดี ไอ นะครับภาษาช่างเขาเรียกกล่องไฟนะครับ อ่า มี pulser coil กับคอยสตาร์ทดำแดงเนี่ยครับเข้ามาเลย อ่าแต่ว่าดำแดงวกขึ้นไปที่สวิตช์กุญแจก่อนนะครับอ่า ออกก็มีน้ำเงินเหลืองเส้นนี้นะครับ ออกมาคอยหัวเทียนนะครับ อ่าเพื่อแปลงไฟขึ้น อ่าตอนนี้กุญแจเปิดอยู่ก็คือขาวดำขาวนี่ไม่ได้ลงกราวนะครับถ้าปิดลงกราวต่อกับเขียวอยู่อ่าต่อทั้งตรงไหนก็ได้ครับเขียว อ่าเขียวทั้งคันเป็นกราวนะครับ อ่าตอนนี้กุญแจเปิดอยู่ไฟต้องออกหัวเทียนถ้าไม่ออกอ่าเราจะเช็คยังไงเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ดูไฟประกายไฟอ่าไฟตรงนี้ ที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ดำแดงนี่ครับดูดพอร้องนะครับ ไม่จับโดยตรงนะครับ ดำเหลืองนี่ก็ร้อยโวลต์นะครับร้อยโวลต์ขึ้นไปนะครับแล้วแต่รอบ อ่ารอบรอบเยอะกล่องก็ผลิตไฟออกมาเยอะตามนะครับ ก็เพราะว่าเป็น อ่าอ่า เอ ซี ซี ดี ไอ ไม่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับอ่ารอบเครื่องของแมกนีโตขดลวดตัดผ่านแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับอ่าออกมากออกน้อยก็แล้วแต่นะครับก็ประมาณร้อยขึ้นไปนะครับ อ่าอันตราย อ่าไม่ถึงตายนะครับเพราะว่ามาเป็นช่วงๆนะครับ อ่าดำเหลืองแล้วก็ตรงนี้ สองสามหมื่นโวลต์นะครับอ่าไม่ถึงตายเหมือนกันแต่ร้องนะครับร้องร้องแน่นอนนะครับผมก็เคยโดนนะครับ อ่ การลองไฟต้องเอาหัวเทียนแตะที่โลหะแบบนี้นะครับ บางทีหัวเทียนบอดก็ไม่มีไฟให้เราเห็นนะครับรั่ว ข้างในนะครับหรือปลั๊กหัวเทียน ถ้าบางทีลองแล้วไม่เจอไฟเราก็อาจจะต้องถอดปลั๊กนะครับตัดหัวเทียนออกไปเลยนะครับ แต่ ถ้ามันออกก็แสดงให้เห็นว่า ไฟมันมาเท่านั้นเองนะครับไฟไม่มาเราสงสัยเราก็ถอดหัวเทียนถอดปลั๊กออกลองเฉพาะสายเพียวๆนะครับ หัวเทียนก็มีความต้านทานนะครับ เดี๋ยวลองไฟให้ดูแล้วจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าวิธีเช็คไฟไม่มาคลิปต่อไปก็เดี๋ยวผมไปหากล่องก่อนว่ามาแปลงเป็น ดี ซี ซี ดี ไอ ทำยังไงนะครับซึ่งเคยลงไปแล้วแต่เพื่อคนใหม่นะครับเพิ่งจะเข้ามานะครับ เอานะครับเอานะครับอ่าคลิกสตาร์ทนะครับ อ่าก็จะเห็นประกายไฟ มองเห็นไหมครับ อย่างนี้ มีไฟเอาตรงมืดๆหน่อย ไม่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ อ่าก็คือวงจรทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเร็วก็จะไม่เข้าใจนะครับช้าๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับอ่าเราจะเจาะให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับเวฟร้อย เอส ตัวที่สองนะครับ ขายดิบขายดีนะครับรุ่นนี้ ใช้งานไม่มีปัญหานะครับใช้งานดีนะครับ ต่อพ่วงข้างก็ดีทุกคนเสาะแสวงหานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ